มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแส
มีอะไรเท่าไร
งสำแดงให้เห็นเป็น้คำถาม
ในโลกนี ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำหนัดนั้นสถิตสถานนั้นด้วย
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นีไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด วันนี้เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุขรวมคว้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเรา
ทิ้งอบายแห่งไหลหลง
จะได้เปรมปรี ความสุขโชคด
บำเพ็ญทุกรีกิริยา
จะเป็นของเรา
เห็นกายจนหิวโหี
ความสุขโชคด
ยร่องรอยสุดสังเวทนา
จะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ
แล้วจึงได้รู้ว่า ไม่ใช่หนทางสว่าง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง
พบ
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
เวียนจบ มองจักรวาล
ธัมโมสุจินโน
พ้น ทางที่จะว่ายผ่าน
สุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
หมดแต่สงสาร ต่อจะลง
ย่อมนำความสุขมาให้
สายแห่งกิเลสนั้นถ้าปล่อยีให้มันเริ่มหย่อนลง
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ละ
ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
อายและลืมหลงแต่คงสำเนียกเป็น
ธรรมกาโมภวังโหติ
แต่สาย
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ไป
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เทศกาลสงกรานต์ก็ผ่านพ้นไปแล้ว วันเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราก็มีปีกบินนะ ครึ่งเดือนเมษายนนี่ ครึ่งเดือนไปแล้วแป๊บเดียวเลย วันเวลาเนี่ยผ่านไป เหมือนกับเรานอนฝันตื่นขึ้นนะท่านจึงกล่าวว่า วันเวลาผ่านไปคล้ายความฝัน คืนและวันผ่านมาน่าใจหาย มวลญาติมิตรเงินทองของมากมาย ต้องมลายจากไปเหมือนฝันเอ่ย วันเวลามันก็ผ่านไปเหมือนกับเราฝัน สิ่งของต่างๆที่เคยพบเคยเจอเพื่อนฝูงญาติมิตร เคยเจอกัน มารวมตัวกันในช่วงวันสงกรานต์ก็ แป๊บเดียวสลายไปกันไปหมดแล้วไปกับกาลเวลา เหมือนกับจะเป็นเครื่องเตือนให้เรารู้ว่า ชีวิตเรานี้มันสั้นนักนะเวลาผ่านไป แต่ละวันแต่ละวินาที อายุเราก็เพิ่มขึ้นความแก่ชรา นะก็เข้ามาสู่ วัยของเรา นะสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ทำให้เราสูญเสีย เสี้ยวหนึ่งของชีวิตไปเรื่อยๆนะ เสื่อมไปเรื่อยๆอวัยวะแต่ละส่วนแต่ละส่วนเพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายก็อย่าได้ประมาท ชีวิตของเราที่เหลืออยู่นะให้ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ เกิดประโยชน์แก่ตนแก่ประโยชน์แก่ผู้อื่นนะประโยชน์ตนก็ให้ได้ ประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพื่อคนอื่นก็ให้ได้ด้วย จึงจะไม่เสีย ชาติเกิดนะที่เราเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ หรือว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐแล้ว แต่ก็กลายเป็นสัตว์ประสาทได้ เพราะอะไรเพราะขาดธรรมประจำจิตประจำใจ ในช่วงที่เทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย สินค้าที่จำหน่ายขายดีที่สุดก็คือ เครื่องดื่มของมึนเมานะสุรายาเมา หลวงตาไปที่ตลาดเห็นรถ ไปจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของ ก็จะเห็นยกกันไปเป็นลังๆสองลัง เยอะแยะเลยเต็มคันรถก็มี รถที่มาซื้อสินค้าไปจำหน่ายก็จะเน้นทางด้านเครื่องดื่มของมึนเมา ทั้งเหล้าทั้งเบียร์เต็มคันรถไปขายก็หมดเดี๋ยวก็มาเอาอีกมารับอีก เป็นสินค้าที่จำหน่ายดีที่สุดเลยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ กินเหล้าเมาแล้วก็ทะเลาะกันนะทีนี้ ทะเลาะกันขว้างขวดเหล้าขวดเบียร์ใส่กันนะ ไม่ว่างานไหนไม่ว่าที่ไหน ก็จะทะเลาะวิวาทกัน นะเพราะ การดื่มเครื่องดื่มของมึนเมาเป็นเหตุ หลวงตาได้กล่าวแล้วว่าอันสุราเมรัยใครเสพติด พาชีวิต มืดมนจนฉิบหาย หนึ่งสินทรัพย์ของคนนั้นพลันวอดวาย สองอาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา สามเจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิ สี่คนตำหนินินทาพาอับเฉา ห้าหน้าด้านหนักหนาเวลาเมา หกโง่เขลาปัญญาหดหมดสิ้นเอ่ยเนี่ย นี่โทษของการดื่มสุรายาเมา ในนั้นก็จะมีทะเลาะวิวาทกันด้วย ทะเลาะวิวาทกันเกิดโรคภัยไข้เจ็บเกิดอุบัติเหตุมากมาย ส่วนมากที่เกิดอุบัติเหตุร้อยทั้งร้อยก็จะมาจาก การดื่มสุราการดื่มสุราการดื่มเครื่องของมึนเมา ดื่มเหล้านี่ทำให้เสียทรัพย์ จ่ายทรัพย์โดยใช่เหตุนะเป็นการจ่ายที่ไม่เกิดประโยชน์ นะเหล้าขวดละเท่าไหร่หลวงตาก็ไม่ทราบหรอกเพราะว่าไม่ได้ซื้อ ไม่ได้สอบถามด้วย น่าจะแพงพอสมควร อย่างเหล้าบ้านธรรมดาเนี่ยเหล้าขาวธรรมดาเนี่ย ก็คงจะแพงเอาการเหมือนกันแต่คนก็กินนะ กินทั้งๆที่มันกินยากกินเย็นเหลือเกินนะ เสียเงินเสียทองไปก็จะจ่ายลำบากแต่ขวดแรก ขวดต่อไปนี่ก็จ่ายง่ายแล้วทีนี้ นะเพราะอะไรเพราะมันเมาแล้วมันติดแล้วติดลมแล้ว สมมุติว่าถ้าเราเอาเงินที่ซื้อเหล้าเนี่ยไปซื้อข้าวนะซื้อข้าวซื้อไข่ ซื้ออาหารอย่างอื่นมากินก็คงจะได้กินหลายคนแล้วก็เกิดประโยชน์ ต่อร่างกายของเราด้วยแต่ว่าซื้อเหล้ามานี่ ซื้อเหล้ามามันทำให้เกิดความเสียหายมากกว่า นะและก็ ลูกเมียก็ไม่ได้กินด้วยนะเอาไปวัดก็ไม่ได้ด้วยนะ เอาไปก็ตอนที่ตายเท่านั้นแหละนะเพราะว่าซื้อเหล้ามาก็กินคนเดียวกินกับเพื่อนกับฝูงไปที่เป็นคอเหล้าด้วยกัน แต่ถ้าซื้อไข่ซื้อไก่ซื้อเนื้อมา ประกอบอาหารให้ลูกให้หลานได้กิน เหลือก็ยังเอาไปทำบุญด้วยเอาแบ่งไว้ไปทำบุญหน่อย พระก็ได้กินเหล้ากินข้าวด้วยไม่ใช่กินเหล้านอกจากพระขี้เมาเท่านั้นแหละ เนี่ยเห็นไหมกระจายไปทั่ว เรียกว่ากระจายผลประโยชน์ได้รับประโยชน์กันหลายคนแต่ถ้าเหล้าแล้วนี่ จ่ายเงินเสียเปล่านะเป็นการลงทุนที่เสียเปล่าแล้วก็เกิดผลร้ายในระยะยาวด้วย บางคนนี่เทศกาลสงกรานต์นี่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วน็อกน็อกน็อกดื่มกันมาก ดื่มมาตั้งแต่ก่อนวันสงกรานต์แล้ว ตลอดช่วงระยะเวลาสงกรานต์ 3-4 วันก็เมาตลอดดื่มตลอดนะ ยิ่งมีเพื่อนมีฝูงมาร่วมด้วยมันก็เมากันไปเรื่อยๆร้องรำทำเพลงกันสนุกสนานกันไป นอนอยู่กับนอนกลางดินกินกลางทรายอยู่นั่นแหละนะ รู้สึกตัวขึ้นมาก็ดื่มต่ออย่างนี้เรียกว่าเสียเงินเสียทองไปมากพอสมควรลองเช็คดูสิหมดเงินไปสักเท่าไหร่แล้วงานในเทศกาลสงกรานต์นี่ นี่เรียกว่าเสียทรัพย์ เสียทรัพย์ทะเลาะวิวาทไม่ต้องพูดถึงละนะดังที่กล่าวมา เมากันแล้วก็ทะเลาะวิวาท ตีกันหัวล้างข้างแตกโยนขวดโยนแก้วใส่กัน ผัวเมียทะเลาะกันนะผิดกันเพราะดื่มสุราเพราะดื่มเหล้านี่แหละเมากัน เมากันมานี่ เมียก็ไม่เปิดประตูให้แหละเอานอนนอนกับใครเนี่ยนอนกับสุนัขนอนกับหมาที่อยู่ข้างนอก เรียกว่าเมาจนหมาเลียปากว่าเวลามันอ้วกออกมาแล้วนี่ อ้วกออกมานี่หมามันก็มากินแหละทีนี้นะกินแล้วก็เลียปากให้ด้วยเนี่ยเรียกว่าการทะเลาะวิวาท เกิดโรคภัยไข้เจ็บนี่ไม่ต้องพูดถึง คนที่ดื่มเหล้าเมายาเนี่ยโรคอันดับแรกที่จะเป็นก็คือโรคกระเพาะ นะยิ่งกินตั้งแต่เช้าเนี่ยทีละเป๊กสองเป๊กไปนี่ ก็จะเป็นโรคกระเพาะ โรค ความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคหัวใจ ในที่สุดก็เป็นโรคตับแข็งนะ มีญาติโยมสาธุชนหลายท่านหลายคน ที่ดื่มเหล้าแล้วก็ตายเพราะโรคเหล่านี้เนี่ย ที่ยังไม่ตายก็กำลังทุกข์ทรมานอยู่เพราะโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ มันกำลังเบียดเบียนนะไปไหนมาไหนก็ไม่มองไม่เห็นทางแล้วตาฝ้าฟาง จะเห็นว่าคน กินเหล้าเมายานี่เนื้อตัวจะฟกช้ำนะฟกช้ำมันบวมนะมันบวม บวมด้วยน้ำเหล้าน้ำเบียร์ นะแต่เราก็ไม่ได้มีสติไม่ได้รู้สึกตัวทั่วพร้อมเลย ว่ามันเกิดโรคเกิดพิษเกิดภัยกับเรา นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังลองตั้งสติดีๆซิว่าสำรวจดูว่าที่เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บนี้นะเพราะดื่มเหล้าอยู่หรือเปล่า คนที่เป็นนักเลงสุราก็จะถามว่า ถามย้อนเลยว่าเอาคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคตับแข็งไม่ได้ดื่มเหล้าก็มีเยอะแยะ อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวว่าอย่างนั้นไม่เกี่ยว นะเพราะฉะนั้นส่วนมากหรือร้อยทั้งร้อยล่ะคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่ ตายเพราะโรคสุรานี่แหละโรคสุราเรื้อรัง สตรีสุภาพสตรีก็ดื่มกันเยอะอย่างนี้ดื่มกันเยอะมากเสียใจก็ดื่มเหล้าดีใจก็ดื่มเหล้านะทะเลาะวิวาทกันกับ สามีก็ดื่มเหล้านะดื่มเหล้ากันเก่งดื่มเหล้ากันเยอะมีงานมีการต่างๆเรียกว่าไม่แพ้ผู้ชายเลย สิทธิเท่าเทียมกันในการดื่มในการเมา เก่งจริงๆเลยทั้งหญิงทั้งชาย ลูกก็มาดื่มด้วยอีกทีนี้อ้าวดื่มอ้าวลูกจะไปดื่มข้างนอกไม่ต้องไปไม่ต้องไปมาดื่มด้วยกัน ก็เลยทั้งพ่อทั้งแม่ดื่มกันในบ้านไม่รู้ใครเป็นพ่อไม่รู้ใครเป็นแม่ไม่รู้ใครเป็นลูกละ ดื่มด้วยกันเลยก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เสียสุขภาพตั้งแต่เล็กๆน้อยๆนี่เกิดโรคภัยไข้เจ็บทีนี้เมื่อมีการทะเลาะวิวาทกันขึ้นมาเนี่ย คนก็ตำหนิติเตียนนะคนก็ตำหนิติเตียนว่า เป็นคนแก่ไปดื่มเหล้ากับเด็กนะดูสิเป็นเพื่อนกันไม่รู้ใครเป็นผู้ใหญ่ไม่รู้ใครเป็นผู้น้อย ทะเลาะกันตีกัน มีครอบครัวหนึ่งนะ ภรรยานี่เมียนี่ดื่มเหล้าเก่งเมาตลอดเลย วันนั้นก็เมานะผัวไม่รู้จะทำยังไงผัวก็ดื่มบ้างแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเมาอาละวาด แต่ว่าเมียนี่เมาเอาการเลยทีเดียว พอเมียเมานะเมาจนเผลอหลับไปนี่ผัวก็เอาใส่รถปิกอัพนี่โน่นเอาไปปล่อยไว้ที่ป่าช้าเนี่ยไปทิ้งไว้เลย เมียตื่นเช้าขึ้นมาเอานอนอยู่ที่ไหน นอนอยู่ข้างเมรุนี่วาเนี่ยตื่นขึ้นมาเดินกลับบ้านโซซัดโซเซ บางคนนี่ก็เมามากๆนี่ตำรวจก็ต้องเอาไปขังไว้ที่โรงพักเสียก่อนให้สงบสติอารมณ์ เพราะว่าเที่ยวไปเมาเที่ยวไปด่าคนนั้นคนนี้เมาแล้วอาละวาด เมาแล้วทะเลาะกันเมาแล้วอาละวาด ด่าคนนั้นคนนี้ก็ต้องเอามาสงบสติอารมณ์เสียก่อนในห้องขัง ตื่นเช้าขึ้นมาค่อยปล่อยไป ปรับเอาเสียบ้างอย่างนี้ก็มีคนก็ตำหนิติเตียน นะมีคนคนหนึ่งในชุมชนนี่เพราะเหล้านี่เพราะเหล้ากินเหล้านี่เสียงานเสียการ แต่ถ้าปกติดีก็จะได้งานได้การต่างๆอยู่ แต่พอกินเหล้าเหล้าเข้าปากแล้วก็เสียงานเสียการไม่ทำงานทำการอะไรเลยนะกลายเป็นคนขี้เกียจ กลายเป็นคนไม่มี สติไม่มีปัญญาอะไรเลยที่จะทำอะไรเลยที่จะคิดทำอะไรปกติก็เป็นคนขยันขันแข็ง แต่พอกินเหล้ากินยาแล้วก็ขี้เกียจนะ เพราะฉะนั้น เหล้าเนี่ยก็ทำให้ขี้เกียจทำให้ขี้เกียจสันหลังยาวทำให้ถูกตำหนิติเตียนหลายสิ่งหลายประการ และที่สำคัญคือทอนกำลังสติปัญญา เราจะบอกว่าโอ้ที่สุนทรภู่แต่งกลอนเก่งเป็นนักกลอนนักกวีก็เพราะว่ากินเหล้านี่แหละ แต่ท่านแต่งกลอนเนี่ยไม่ใช่เวลาที่ท่านเมา ถ้าท่านเมาท่านก็คงจะแต่งกลอนไม่ได้นะคิดดูถ้าเราเมาเนี่ยเราจะทำอะไรได้นะหลวงตาเห็นช่างเขียนท่านหนึ่งเขียนภาพพระเวสสันดร มันเมามันเขียนเวลาเมาโอ้มันป้ายสีไปทั่ว ไม่รู้รูปอะไรต่อมีอะไรวาดก็มีแต่วาดภาพเมาเมาเซเซ เรียกว่ามันไม่ตรง มันไม่ได้ฉากมันไม่ได้มุมอะไรเลยเนี่ยเรียกว่านี่ช่างขี้เมา มันก็ไม่ได้อะไร นะก็ทำแบบคนเมาเมาเท่านั้นแหละถ้าทำด้วยความเผลอสติขาดสติทำไปด้วยความเมา คือมันไม่เกิดสติไม่เกิดปัญญาอะไรเลยเพราะฉะนั้นคนที่ดื่มเหล้าเมายาเนี่ยแทนที่จะมีสติมีปัญญาดีมันไม่มี มันขาดมันมึนมันงงไปหมดแหละ ขับรถนี่ไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะไปซ้ายไม่รู้จะไปขวา เขาถึงห้ามไม่ให้คนที่กำลังเมาไปขับรถ ต้องวัดต้องตรวจแอลกอฮอล์เวลาผ่านด่านที่ไหนที่ไหน ก็จะลงมาเอะอะโวยวายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เนี่ยก็เพราะว่าตัวเองเมาเพราะฉะนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยสินค้าที่มันขายดีดิบขายดีเนี่ยขายดิบขายดีก็เหล้ายานี่แหละเครื่องดื่มของมึนเมาแต่ถ้าเรามีสติเราไม่ดื่มแล้วก็ไม่เสียเงินเสียทองก็จะมีเงินเก็บเป็นจำนวนมาก มีเงิน ไปเตรียมไปเสียเป็นค่าเล่าเรียนให้แก่ลูกๆเพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมแล้ว มีเงินไว้ซื้อบ้านซื้อข้าวซื้อของใส่บ้าน มีโดยคนหนึ่งเขาไม่ดื่มเหล้าเมายาเลย ตั้งใจทำงานบุหรี่ก็ไม่สูบก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะได้แต่อีกคนหนึ่งกินเหล้าเมายาเก่งเล่นเก่งแม้ไปทำงานเมืองนอกหลายปีกลับมาก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดื่มเก่งดื่มเก่งดื่มก็ไม่ได้ดื่มคนเดียวดังกล่าวก็เรียกเพื่อนเรียกฝูงมาดื่มด้วยมาช่วยกันฉิบหายนะทั้งกลุ่มทั้งพวกทั้งครอบครัวเพราะฉะนั้นถ้าเราเลิกสิ่งเสพติดเหล่านี้โดยเฉพาะสุรายาเสพติดเหล่านี้ได้ก็จะทำให้ชีวิตเราสดใส มีหลายคนนะที่เลิกได้เนี่ยพอเลิกได้แล้วสุขภาพก็ดีสุขภาพก็แข็งแรงหน้าตาก็สดใสผิวพรรณก็ผ่องใส ทำยังไงถึงจะเลิกได้เนี่ยต้องใจแข็งใจแข็งมีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นโทษเห็นพิษของมัน ว่ากินเหล้านี่เสียทรัพย์นะทะเลาะวิวาทนะเกิดโรคนะคนตำหนิติเตียนนะขาดสติขาดปัญญานะนี่นึกถึงโทษมันบ่อยๆแล้วมองเห็นมันมีตัวอย่างมากมายในสังคมถ้าเราเลิกได้ในชีวิตเราก็จะสดใสเลยล่ะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะสร้างครอบครัวได้เอาไม่เชื่อลองดูสินะลองเลิกเหล้าเลิกยาเวลาเราจะกินเหล้าเหล้ามันขวดละเท่าไหร่หยอดใส่กระปุกไว้ ไปกินอย่างอื่นแทนไปกินน้ำอย่างอื่นแทนอย่าไปกินน้ำกระแช่อย่าไปกินน้ำใบกระท่อมอย่าไปเสพสิ่งเสพติดอย่างอื่นล่ะกินน้ำอย่างกินน้ำเปล่าๆก็ยังดีก็ยังมีประโยชน์ตื่นเช้าขึ้นมาเราลองทดสอบดูก็ได้เราดื่มน้ำหนึ่งแก้วกับดื่มเหล้าหนึ่งแก้วเนี่ยเอา1 เดือนผ่านไปนี่อะไรมันจะเกิดโทษอะไรมันจะเกิดประโยชน์มากกว่ากันก็ลองเปรียบเทียบดูมันจะเกิดประโยชน์เกิดโทษแก่เราอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเราเลิกสุรายาเสพติดเสียได้นี่ เราจะสดใส เราจะมีความเจริญก้าวหน้าทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจแต่สิ่งที่สำคัญที่เราจะเลิกได้ก็ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งอธิษฐานจิตอธิษฐานใจเลยตั้งใจให้แน่วแน่ให้เหมือนกับพระพุทธองค์ตอนที่พระองค์จะตรัสรู้น่ะพระองค์ทรงอธิษฐานว่า แม้เนื้อหนังเลือดเนื้อในกายนี่จะเหือดแห้งไปถ้ายังไม่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะไม่ลุกจากที่นั่งนี่แหละเอาจะนั่งพิจารณาอยู่อย่างนี้แหละจะนั่งเจริญภาวนาอย่างนี้แหละ เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยแต่การเลิกเหล้าเลิกยาก็เหมือนกัน หลายคนไปอธิษฐานกับพระหลายวัดแต่ก็ไม่เลิกสักทีก็เพราะว่าใจมันอ่อนอยู่เพราะฉะนั้นใจแข็งแข็งไว้เข้มแข็งไว้เอาธรรมะเข้าสู่จิตสู่ใจเอาธรรมะช่วยแก้ก็จะแก้ในการที่จะเลิกเหล้าเลิกยาได้อย่างแน่นอนหลวงตาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักเลงสุรานักเลงเหล้าทุกๆท่านที่กำลังตัดสินใจจะเลิกเหล้าเลิกยาตัดสินใจเลยท่านทั้งหลายหลวงตาก็ขออนุโมทนาและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้เข้าใจว่าถ้าเราเลิกเหล้าเลิกสิ่งเสพติดได้ชีวิตของเราจะสดใสอย่างแน่นอนธรรมะสวัสดีเจริญพร